สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับขวัญค่ะวันนี้ขวัญอยู่หน้าร้านเออไม่ใช่วันนี้ขวัญอยู่หน้าคลินิกกายภาพบำบัดนะคะ เป็นคลินิกสุขใจนะคะ ซึ่งพี่ๆทีมงานของเรานะคะ เพิ่งจะมาติดตั้งเคาน์เตอร์เสร็จไปนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ reception เคาน์เตอร์ต้อนรับหน้าคลินิกขวัญจะพามาดูข้างในก่อนนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะได้เคาน์เตอร์สวยๆ แบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจพรทิพย์เฟอร์นิเจอร์หรือเพจทิปดีไซน์รับออกแบบตกแต่งภายในวันนี้ขวัญขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย